One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขุดคนนะจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทักทายวันหยุดเสาร์อาทิตย์จ้าเติมพลังกายจิตใจกันให้เต็มที่ แล้วค่อยสู้งานสู้การกันในอาทิตย์ต่อไปนะคะโตโต้เองก็ถือว่าได้พักผ่อนแล้วกันแต่เพิ่งกลับมาจ้ะ ตอนนี้ก็6 โมงเย็นแล้วนะคะไปกันตั้งแต่เช้าแล้วค่ะไปเยี่ยมแม่ย่านะคะห่างบ้านโตโต้ไปขับรถไปก็2 ชั่วโมงกว่าๆค่ะ เจอกันลูกชายนะคะพ่อใหญ่เองก็เจอกันกับแม่แม่ก็เป็นคนขี้น้อยใจอยู่แล้วตั้งแต่พ่อเสียไปตั้งแต่ปู่เสียไปแม่ย่าก็อยู่คนเดียวกันมาแล้ว3 ปีนะคะเจอลูกทีไรยิ่งตัวเองมาป่วยด้วยนะคะถ้าใครติดตามใหม่ แม่ย่าตัวเองก็ พารถจักรยานล้มนะคะธรรมดาการเกิดเหตุอุบัติเหตุต่างๆเกี่ยวกับจักรยานนี่ก็คู่กับคนเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์นะคะเพราะว่าเป็นประเทศแห่งจักรยานแล้ว นวัตกรรมใหม่ๆของจักรยานไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานไฟฟ้าจักรยานต่างๆ speed มันเยอะกว่าเดิมเยอะเลยนะคะทุกวันนี้แม่ย่าเองก็เอาของไปให้เพื่อนก็ไปชนฟุตบาทแล้วก็ล้มไป คนแก่นะคะทีแรกก็ไปหาหมอเขานึกว่าไม่เป็นไรทีไปสแกนร่างกายแกปวดตัว ทีนี้สะโพกแตกไปข้างหนึ่งนะคะโชคดีว่าหัวไม่ฟาดพื้นนะคะทีนี้ก็ ออกจากโรงพยาบาลก็มาอยู่ศูนย์คล้ายๆกับศูนย์ คนแก่นั่นแหละค่ะเหมือนบ้านพักคนชราแต่เป็นศูนย์สำหรับพักฟื้นสำหรับอาการป่วยต่างๆหลังจากผ่าตัดอะไรเสร็จแล้วโตโต้กับพ่อใหญ่ก็ไปศูนย์ใหญ่เหมือนกันค่ะแพทย์หมอพยาบาลครบในศูนย์นั้น แกก็ภาวนาอย่างเดียวเห็นลูกชายไปก็ร้องห่มร้องไห้แฟนโตโต้เองก็เห็นแม่ก็น้ำหูน้ำตาไหล กอดกันสงสารแม่ เราก็ได้แต่ยืนมองนะคะเวลาเห็นคนทุกข์คนโศกคนเศร้าใส่กันโตโต้เองส่วนมากก็ จะเป็นคนที่คอย ยังไงคะคอยเข้มแข็งสักคนหนึ่งให้กำลังใจคนหนึ่งก็เดี๋ยวแม่ก็ได้ออกหรอกนะไม่ต้องคิดมากแบบนู้นแบบนี้แฟนโตโต้เองก็บอกแม่เหมือนกันค่ะแม่ย่าก็87 ปีแล้วนะคะโชคดีว่าข้างเดียวนะคะถ้าหัวฟาดพื้นไม่รู้จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะแกก็ยิ่งไม่อยากจะออกไปอยู่บ้านพักคนชราบ้านพักคนแก่ หลายคนนะคะฝรั่งเขาไม่อยากจะไปกันแต่ถ้าจะไปมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าเขาต้องประเมินหลากหลายอย่างที่จะไปอยู่บ้านพักคนชราบ้านพักคนแก่ตอนนี้ก็รอคิวกันเยอะมากนะคะสำหรับคนที่จะย้ายเข้าไป เพราะว่าบางคนก็ไม่มีลูกเต้าดูแลนะคะเขาก็ไม่ได้เหมือนบ้านเราทางบ้านเราก็แตกต่างกันไปลูกเต้าดูแลพ่อแม่นะอะไรนะมีญาติพี่น้องดูแลกันไปทางนี้อะไรมันก็ต้องใช้เงินหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แม่ย่าก็อยู่ศูนย์นี้ หมอนะคะแพทย์ประจำตัวก็บอกว่าถ้าดีขึ้นหรือว่า จะต้องอยู่กี่เดือนก็ว่าไปเต็มที่เขาก็ให้อยู่ตรงนี้พักฟื้นใน6 เดือนนะคะแต่ ดูอาการดูอะไรต่างๆดูความสดชื่นดูอะไรต่างๆแกบอกว่าแกไม่ค่อยปวดแล้วอะไรแล้วหลังผ่าตัดแกก็ดีวันดีคืนแต่ไม่รู้นะคะคนอายุ80กว่าขึ้นมาพูดก็พูดเถอะค่ะเราเองยุคนี้สมัยนี้ ได้อยู่ถึงแค่เลข7ก็ถือว่าบุญหัวแล้วค่ะโรคภัยไข้เจ็บมันยิ่งเยอะถ้ารุ่นคนแก่คนเก่าฝรั่งบางคนอยู่100กว่านู่นค่ะ100ขึ้นไปกว่าปีของคนฮอลแลนด์เยอะมากนะคะพ่อปู่ก็เสียไป90พี่สาวพ่อปู่ก็เพิ่งเสียไปเกือบ100เหมือนกันค่ะ ถ้าอายุ100 ปีแล้วแข็งแรงเหมือนอย่างนี้ยังสวยยังสาวยังเดินเหินสะดวกก็เพราะว่านะคะคานเก็บขี้เก็บเยี่ยวให้ลูกหลานลำบากมันก็ไปอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่อยากจะอยู่ถึงหลักร้อยหรอกค่ะ ทีนี้ ก็คุยกันกับแม่ย่าสักระยะหนึ่งโตโต้กับพ่อใหญ่ก็ไปกินข้าวเที่ยงกับแกศูนย์ที่แกอยู่ก็ด้านล่างก็มีร้านอาหารนะคะ เราก็กินข้าวกันคุยกันอะไรกันนู่นแหละค่ะ โตโต้เองก็มาเดินรอบๆศูนย์นิดหนึ่งปล่อยให้แม่เขาคุยกันกับลูกเขาอะไรเขาดูเราดูจังหวะจะโคนนะคะ แม่ย่าเองก็ถ้าใครติดตามเก่ามาก็กับโตโต้เองก็ไม่เบื่อไม่เมาบ้างเป็นบางครั้งเพราะว่าเขาห่วงลูกเขามากนะคะเพราะว่าครอบครัวพ่อใหญ่เองก็เป็นเกย์เป็นลักษณะนี้ ก็มีคนเดียวเฉพาะแฟนโตโต้เองนะคะ เขาก็พูดให้กำลังใจแม่ไปอะไรไป แต่คิดว่าแม่ย่าก็คงจะได้อยู่เต็มที่ก็น่าจะเดือน2 เดือนก็ได้ออกแล้วค่ะแล้วก็บ้านแกก็พี่ชายลูกหลานของพี่ชายก็ไปดูแลนะคะเขามีสวนใหญ่บ้านก็ถือว่าหลังใหญ่อยู่นะคะแกก็อยู่คนเดียวถ้าอยู่ใกล้โตโต้ก็อยากไปดูแลอยู่ค่ะ ธรรมดาถ้าเป็นบ้านเราก็ไปพักฟื้นที่บ้านแล้วครับมีลูกมีอะไรดูแลเวลาจะเข้าห้องน้ำทำกับข้าวทำอะไรให้กินแต่ทีนี้แกอยู่คนเดียวแกก็ไม่อยากจะรบกวนลูกหลานลูกหลานแต่ละคนก็ทำงานหลานก็มีแต่เล็กๆก็ไม่ได้ดูแลกันนะคะเพราะว่า จะให้หลานให้อะไรมาดูมันก็ไม่ได้แต่ละคนเขามีงานครับฝรั่งก็จะเป็นอย่างนั้น แม่ย่าก็เกรงใจลูกทุกคนเกรงใจหลานทุกคนแกก็เลย ไปอยู่ตรงนั้นก็ คิดว่าเต็มที่เดือน2เดือนละค่ะเพราะว่าแกก็ไม่ได้ หลายที่นะคะสำหรับการผ่าตัดหรือว่ากระดูกแตกก็คือแค่สะโพกด้านหนึ่งนะคะเมื่อวาน วันนี้ก็ไปเยี่ยมมาเรียบร้อยแล้วค่ะก็ดีแล้วโตโต้ก็จี้พ่อใหญ่นะคะจำเมื่อไหร่เธอจะไปเยี่ยมแม่ทั้งโทรทั้งอะไร หลากหลายอย่างเราก็คอยกระตุ้นแฟนเราด้วยค่ะเราก็เป็นห่วง แต่ทีนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะได้เห็นกันได้กอดได้หอมได้พูดคุยกันเรียบร้อย ดีกว่าเปิดกล้องเปิดอะไรมันก็ไม่เหมือนเราไปนั่งคุยกันนะคะเหมือนโตโต้กับพ่อแม่ก็เหมือนกันทางเมืองไทยทางร้อยเอ็ดนะคะกว่าจะบอกพี่สาวเปิดกล้องมานะโทรผ่านเฟซผ่านอะไรมันต้องขอร้องกัน นะคะ ได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงกันเรื่อยเพราะโตโต้2วัน3วันโทรที2วัน3วันโทรทีแม่ก็ใช้โทรศัพท์ธรรมดานะคะตัวเลขก็ตัวใหญ่ๆคนแก่นะคะแต่แม่ก็ยังไม่ได้แก่เท่าแม่ของแฟนนะคะ แม่โตโต้เองก็73ค่ะพ่อ75นะคะก็ ว่ากันไปนะคะ เราก็อยู่แดนไกลเราก็ภาวนาอย่างเดียวเมียฝรั่งหลายคนก็ภาวนาให้พ่อกับแม่ทางเมืองไทยแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ได้ยินข่าวร้ายแบบนี้แบบนั้นนะคะเพราะตอนโตโต้อยู่กรุงเทพนะคะเวลาใคร ย่าเอ่ยยายเอ่ยป้าเอ่ยลุงป้านะอารมณ์หายตายจากเวลาโทรมาแต่ละครั้งมันก็สะเทือนใจนะคะเราเห็นตอนพ่อปู่เสียด้วยนะคะ แฟนโตโต้เองก็น้ำตาไหล เป็นห่วงทั้งเป็นห่วงคนอยู่ทั้งเป็นห่วงแม่อะไรก็ แกก็ใจน้อยบ้างเป็นบางครั้งเราก็คอยลูบหัวลูบหางกันไปนะคะให้กำลังใจกันไป เรานอนพูดได้นะคะว่าเกิดแก่เจ็บตายถ้ามันไม่โดนกับตัวเองมันก็พูดได้แต่ถ้าเราโดนขึ้นมาเราก็ไม่รู้จะทำใจยังไงนะคะตัวเองก็บางวันก็จิตใจอยู่แต่กับพ่อกับแม่ทางเมืองไทยนู่นแหละค่ะแต่เราก็ต้องปลงนะคะทุกคนก็เดินตามทางชีวิตของตัวเองที่เลือกเดินแล้วก็การเจ็บการป่วยการแก่มันก็ช่วยกันไม่ได้ค่ะทุกคนก็ต้อง ไปเหมือนกันแต่แม่ตัวเองก็เป็นคนวัดคนวาคนธรรมะธรรมโมนะคะแม่ก็รู้อยู่ว่าพูดให้กำลังใจเราตลอดไม่ต้องห่วงแม่หรอกนะ จะเจ็บจะตายมันก็เป็นเรื่องของสังขารถึงเวลามันก็ธรรมดาละลูกแบบนี้แบบนั้นแต่เราก็ไม่อยากได้ยินเพราะว่าเราอยู่ไกลนะคะ เวลาจะไปจะมาจะไป หาอะไรมันก็ยากนะคะทุกคนขาสมมติว่าได้ยินข่าวร้ายใครเป็นนู่นใครเป็นนี่รู้พ่อแม่ล้มหายตายจากบุญบาปก็ขอให้เขายุยืนนะคะเราก็จะไม่ได้ไปทันทีนะครับกว่าจะจองตั๋วจองอะไรกันมันไม่ใช่ว่ากลางปีกกลางหางบินไปได้เลยทันทีนะคะ สำหรับกรณีพ่อแม่เสียชีวิตโตโต้เคยเห็นพี่คนหนึ่งเมืองใกล้ๆกันแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงที่พ่อแกป่วยใหม่ๆแกก็ไปเมืองไทยอยู่ค่ะช่วงหนึ่งแต่ทีนี้ตอนพ่อป่วยหนักไม่ได้ไปแล้วตอนพ่อเสียชีวิตก็ไม่ได้ไปพี่น้องก็ไม่เข้าใจนะคะเพราะว่าแกก็จะจองตั๋วทันทีจะบินทันทีมันก็ไม่ได้นะคะกว่าจะดูราคาตั๋วเครื่องบิน เช็คหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างแต่พ่อแม่พี่น้องทางเมืองไทยไม่เข้าใจก็หาว่าแกเนรคุณไม่อยากกลับมาช่วงพ่อตายวันสุดท้ายส่งพ่อไปเผาไปอะไร สารพัดคนอยู่ที่นี่เขาก็เสียใจเป็นทุนนะคะแต่ เงินทองที่ดูแลไม่ว่างานศพอะไรแกก็ส่งไปแต่ญาติพี่น้องไม่เข้าใจแต่ตรงนั้นเราก็ ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะต้องเข้าใจกันนะคะคนที่นั่งอยู่เมืองนอกเมืองนาไม่ว่าจะซื้อตั๋ววันนี้บินพรุ่งนี้หรือว่าบินได้ 2-3 ชั่วโมงข้างหน้ามันไม่ได้มันไม่ใช่ว่าบินในประเทศนะคะมันบินต่างประเทศทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลานะคะแต่สำหรับตัวเองถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินจริงๆไปทันก็ทันไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าทุกวันนี้ งานศพงานอะไรต่างๆนะคะราคาข้าวของทุกอย่างมันก็แพงนะคะจะเอาศพไว้มันก็ไว้ได้อยู่ครับไว้อาทิตย์หนึ่งไว้เดือนหนึ่งไว้อะไรมันได้แต่ค่าใช้จ่ายมันเยอะบ้านเรานะคะทุกวันนี้ราคาข้าวของมันก็ขึ้นเป็นเงานะคะวันนี้ก็มีเรื่องราวนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะหวังว่าทุกคนคงชอบการเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีนะคะ